ว้าว สวยงามมากๆ เลยนะครับผม ดอกกระเจียวนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ บ่าววอนเก็บความสวยความงามของดอกกระเจียวนะครับ ธรรมชาตินะครับผม มาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สวยงามนะครับผม มีสีขาวแล้วก็ชมพูด้วยนะครับ อันนี้อยู่สวนสมเด็จย่านะครับ อากาศดีมากๆ เลยนะครับผมวันนี้นะครับ วิวธรรมชาตินะครับผม ดอกกระเจียวนะครับ สวยๆ กำลังเบ่งบานนะครับ ดูแต่ละมุมแต่ละมุมนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ เขามาเที่ยวสวนนะครับ มาถ่ายหลอกถ่ายรูปนะครับ เยอะแยะนะครับผม ริมคลองน้ำนะครับผม สวยงามมากๆ เลยนะครับ ด้านบนเป็นดอกไม้นะครับผม วิวสวยบรรยากาศดีวันนี้นะครับผม บ่าววอนเก็บภาพสวยๆ วิวสวยๆ นะครับผม อันนี้น้ำพุนะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับผม พาเพื่อนๆ มาชมน้ำพุใกล้ๆ นะครับ สวยงามมากๆ เลยนะครับผม นานๆ ทีเราจะได้มาเก็บภาพสวยๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ่าววอน ชัยราชจะมาถ่ายทำให้ใหม่นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ